สวัสดีค่ะ พี่ๆมัธยมศึกษาปีที่ สอง วันนี้เรามาเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาการคำนวณในรูปแบบของระบบคอมพิวเตอร์ เดี๋ยววันนี้เราจะได้มารู้กันว่าระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีกี่อย่างเนาะ มันมีอะไรบ้าง มันเริ่มมาจากใคร ใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา แล้วก็มันมีกระบวนการอย่างไร โดยมีใครนำเข้านำออกประมวลผลกันบ้าง พร้อมแล้วเดี๋ยวครูยาขออนุญาตแชร์แชร์หน้าจอ มาเจอกับครูยาสายมงคลสวย
สวัสดีครับครูยา
สวัสดีค่ะ หุยมีแล้วนะจ๊ะ มาแล้ว เริ่มมีกระชุ่มกระชวยแล้ว เปิดกล้องด้วยนะจ๊ะคนหล่อ
ครูยาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ให้มันได้อย่างนี้สิ มาแล้วทักทายกัน เอาวันนี้เรียนด้วยกันสองคนเหรอ
ไม่ไม่ผมผมมาทำงานครับผมมาทำงาน
โอ้ยจริงเหรอ แล้วหนูจะเรียนได้ไหม
ได้ครับผมอยู่หน้าโรงเรียน
อยู่หน้าโรงเรียนเข้ามาเรียนข้างในห้องกับครูยาเลยก็ได้
มีคิวไหนครับ
เออ มาแชร์หน้าจอระบบของคอมพิวเตอร์เนาะ นับว่าพอพูดถึงคอมพิวเตอร์เนาะ ซึ่งว่ายุคนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นยุคของ ไอ ที เนาะ ยุคของ ไอ ที ไม่ใช่ไอเทปนะ ยุคของ ไอ ที เลยก็ว่าได้ เราทำอะไรก็ล้วนแล้วแต่ต้องใช้ระบบคอมพิวเตอร์ แม้แต่มือถือของเรายังเป็นคอมพิวเตอร์เลยเด็กๆ ต่อไปโทรศัพท์ก็เป็นคอมพิวเตอร์แล้ว จะเป็นการนำทางอย่างดีเลย และต่อไปในโลกอนาคตเป็นไปได้เนาะ จะไม่มีโทรศัพท์แบบที่เราถือแล้ว แต่ว่าจะฝังไมโครชิปไว้ที่สมองของเรา ฝังเข้าไปเลย เวลาอยากจะคุยกับใครก็แค่นึกหน้าปุ๊บ โทรได้เลย พร้อมกับเห็นหน้าผ่านจาง ผ่านทางจอแก้วคือจอตาของเรานั่นเอง อ่า ต่อไปมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ต่อไปจะไม่มีรถขับที่บนถนนอีกแล้ว ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นี่เอง จะสามารถที่จะลอยฟ้าได้ยิ่งกว่าเครื่องบินลอยในอากาศ และต่อไปเขาอาจจะใช้ในรูปแบบของโดเรมอนเนาะ ที่โดเรมอนสามารถล่องหนได้ ย้อนกาลเวลาผ่านไปผ่านมาได้ ตอนนี้ต่างประเทศกำลังทำวิจัยในเรื่องการย้อนเวลาอยู่ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่ามันจะได้เป็นจริงเหมือนในโดเรมอนหรือไม่เนาะ มันจะล่องหนได้ไหม จะโผล่ไปทางนู้นที ทางนี้ทีผ่านทะลุจอมิติสัมผัสได้หรือไม่เนาะ มากลับมาสู่เรื่องของระบบคอมพิวเตอร์กันบ้างว่ามีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปดูนั้นครูยาพาไปดูวีดิทัศน์ก่อนค่ะ ขอบคุณอักษรเจริญทัศน์นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ค่ะ อาองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์มีฮาร์ดแวร์ที่สามารถจับต้องได้ ซอฟต์แวร์เป็นโปรแกรม Peopleware คือตัวของเราเองเนาะ ส่วนสารสนเทศ Data Information คือข้อมูล แล้วก็ Process คือกระบวนการ อืม ฮาร์ดแวร์เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราได้มารู้กันเนาะ หน่วยรับข้อมูลแสดงผลแล้วก็เก็บข้อมูล รวมถึงประมวลผลจ้า มาดูซอฟต์แวร์บ้างโปรแกรมต่างๆที่เราใช้มีอะไรบ้าง เหมือนที่ครูยาใช้เนาะ PowerPoint Word ก็ได้ Excel ก็ได้ ซึ่งประมวลผลทางระบบของคอมพิวเตอร์ โดยผ่านโปรแกรม Microsoft Word บ้าง Apple หรือว่า Linux นั่นเองจ้ะ โดยใช้โปรแกรมต่างๆเข้ามาช่วยในการอำนวยความสะดวกในการใช้งานนั่นเอง ซอฟต์แวร์ประยุกต์มีอะไรบ้างอ่ะ มีหลากหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น PowerPoint อ่า Adobe Photoshop เนาะ อ่า ส่วนบุคลากรก็คือเรานั่นเอง People เนาะ อืม มีใครบ้าง มีนักเรียน ผู้บริหาร องค์กร หน่วยงาน หรือแม้กระทั่งพ่อแม่เราก็เป็นผู้ใช้งานเหมือนกันนะจ๊ะ อ่า มาดูข้อมูลสารสนเทศเราได้มาจากไหนบ้างล่ะ มาจากการค้นหาข้อมูลเนาะ ซึ่งข้อมูลสารสนเทศเนี่ย แต่ก่อนมันจะเป็นแค่ค่าศูนย์กับค่าหนึ่งเท่านั้น ก่อนที่จะมาเป็นข้อมูลที่จริงกับเท็จเนาะ เดี๋ยวเราได้มารู้กันอ่ากระบวนการ กระบวนการมีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูยาจะยกตัวอย่างของกระบวนการให้ฟังอืม จบไปแล้วกับวิดีทัศน์เนาะ เรามาดูกันแรกกันเลย การรับข้อมูลหรือว่า Input เนี่ย Input คือข้อมูล โปรแกรม หรือว่าอุปกรณ์ที่สามารถรับข้อมูลได้ เช่น แป้นพิมพ์ของเราเนาะ อ่า แป้นพิมพ์ แน่ แป้นพิมพ์ หรือว่าพูดภาษาต่างประเทศว่า keyboard อ่า คีย์บอร์ดนั่นเอง ไม่ใช่คีย์บอร์ดเปียโน อ๋อแอ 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 นะ ไม่ใช่นะ แต่เป็นคีย์บอร์ดที่สามารถทำการพิมพ์ข้อมูลได้ แล้วมันจะรับข้อมูลได้อย่างไรคะ รับได้สิ เพราะว่าเวลาที่จะนำข้อมูลเข้าโดยการพิมพ์ก็ต้องอาศัยคีย์บอร์ด อย่างเช่น จะพิมพ์คำว่าครูยาคนสวยใช่ไหม ก็ต้องป้อนข้อมูลคำว่าครูยาคนสวยเข้าไปใน Word Excel หรือ PowerPoint ซึ่งตัวคีย์บอร์ดเนี่ยคือตัวรับข้อมูล รวมถึงเมาส์ด้วยนะจ๊ะ เมาส์ก็คือตัวที่นำเข้าข้อมูลไปเหมือนกัน Input ไปเหมือนกัน เวลาลูกจะเอาภาพอะไรก็คลิกขวา Copy ใช่ไหม คลิกขวาบันทึกภาพ โดยภาพพวกนี้ที่เราคลิกขวาทำการบันทึกเนี่ย ก็จะถูกจัดเก็บไว้อยู่ในไฟล์ข้อมูลในไดรฟ์ D นั่นเอง ซึ่งพวกนี้แหละคือการนำเข้าข้อมูล อาจจะเป็นการหาข้อมูลในห้องเรียนหนังสือเนาะ ห้องสมุดขออภัยค่ะ ห้องสมุด แล้วก็เปิดหนังสือมา อ่านข้อความ เอาเฉพาะใจความสำคัญแล้วเราก็พิมพ์เข้าไปในโปรแกรม หรืออีกรูปแบบหนึ่งก็คือในรูปแบบของอินเทอร์เน็ตเข้ามา โดยใช้ในรูปแบบของพี่ google dot com หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ในการค้นหาข้อมูล แต่ข้อมูลในการค้นหาเนี่ยใน Google เนี่ยต้องดูให้เหมาะสมกับการเป็นปัจจุบันด้วยนะว่า ปัจจุบันมัน มันเหมาะสมกับปัจจุบันไหม มันทันสมัยไหม ไม่ใช่เอาข้อมูลสมัยพระเจ้าดึกดำบรรพ์มา หรือว่าสมัยของยุคเต่าล้านปีมา มันก็ไม่เหมาะสมกับปัจจุบันนะคะ มาดูกันต่อค่ะ หลังจากการรับข้อมูลแล้วเนาะจะมีอะไรอีก ต่อไปก็จะเป็นในรูปแบบของการประมวลผล อย่างเช่น เมื่อเราหาข้อมูลมาแล้วเนาะ เตรียมข้อมูลมาแล้ว อย่างเช่นครูยาจะศึกษาเกี่ยวกับ ชนิดของเผ่าพันธุ์แมวเนาะ อ่า ว่าแมวมีกี่สายพันธุ์ มีสายพันธุ์อะไรบ้าง ครูยาก็เตรียมค้นหาข้อมูล อาจจะเป็นในรูปแบบของหนังสือ อ่า อินเทอร์เน็ต การสอบถาม การสำรวจ การสังเกตเนาะ พฤติกรรมของแมวเป็นต้นเนาะ แล้วก็นำมาการมาประมวลผลโดยผ่านระบบของคอมพิวเตอร์ โดยอาจจะอยู่ในรูปแบบของแบบสอบถาม อ่า การคิดคำนวณของเปอร์เซ็นต์ อ่า ว่าเปอร์เซ็นต์ไหนเป็นชนิดที่แมวนิยมสูงสุด อันไหนที่คนชอบสุด ไหนจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารัก อ่า อันไหนสัตว์เลี้ยงที่เป็นในรูปแบบของอนุรักษ์ อ่า ก็มาประมวลผลผ่านการใช้โปรแกรม หรือว่า ซี พี ยู เข้ามาประมวลผลก็คือตัวเคสนั่นเอง ที่จำได้ไหมคะที่ครูยาเคยเอามาให้ดู ซี พี ยู ตัวเลขสี่เหลี่ยมที่เป็นสีเขียวๆออกทองแดงทองแดงหน่อยอะค่ะ นั่นแหละค่ะตัวประมวลผลเนาะ ทำการประมวลผลข้อมูลแล้ว เสร็จในการประมวลผลข้อมูลเนี่ยก็จะมีด้วยกันสองอย่างนะคือประมวลผลในรูปแบบของหน่วยความจำหลักกับหน่วยความจำสำรอง หน่วยความจำหลักเนี่ยความจำหลักเนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบของ แรม แรมเป็นหน่วยความจำหลัก มันพักข้อมูลก็จริง แต่มันคือหน่วยความจำหลักในการแสดงผล ส่วนฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันใช้ในการจัดเก็บข้อมูล มันอยู่ในหน่วยความจำสำรองนะคะ มันอยู่ในหน่วยความจำสำรอง มันไม่ใช่เป็นหน่วยความจำหลักนะ บางคนสงสัยว่า อ้าวครูยา แล้วเบิกข้อมูลมันอยู่ในฮาร์ดดิสก์ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมไม่ให้ฮาร์ดดิสก์เป็นหน่วยความจำหลักล่ะ แล้วทำไมให้แรมเป็นหน่วยความจำสำรอง หน่วยความจำหลักล่ะ ทั้งๆที่มันไม่สามารถจัดเก็บข้อมูลได้ แต่เวลาในการจัดเก็บข้อมูล มันต้องอาศัยแรมในการดึงข้อมูลในการประมวลผลข้อมูล ไม่นั้นฮาร์ดดิสก์ไม่สามารถทำการอ่านข้อมูลได้นะคะ ซึ่งฮาร์ดดิสก์ ซึ่งขออภัยค่ะ ซึ่งแรมเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากที่ต้องควบคู่กับรอมเนาะ หรือว่าควบคู่กับฮาร์ดดิสก์นั่นเอง
ใช่ครับใช่
คะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ถ้าสมมติว่าคอมพิวเตอร์ของหนูแรมพังเนาะ หนูก็ไม่สามารถเปิดคอมเอาข้อมูลได้ละ บางทีถ้าเครื่อง พี ซี หนูเนาะ หรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ย มันขึ้นมาว่า มีปัญหาเกี่ยวกับแรมเนาะ หนูดึงแรมออกมา แล้วก็เอายางลบอะ ลบตรงที่เป็นสีทองแดงนั่นน่ะค่ะ แล้วก็ลองเอาไปเสียบใหม่อีกทีนึง ครูยาเชื่อว่ามันจะใช้ได้อีกรอบหนึ่ง แต่ถ้ามันจน
ครูครับครูครับ
ครับ
ทำไมถ้าฮาร์ดดิสก์พังมันเปิดคอมไม่ติดอะครับ
ฮาร์ดดิสก์พังเปิดคอมไม่ติดมันก็แน่นอน เพราะข้อมูลส่วนมากมันอยู่ในฮาร์ดดิสก์เนาะ รวมถึงแรมด้วย แต่ถ้ามันจะพังเนี่ย ส่วนมากเมมบอร์ดมันจะพังก่อน เมมบอร์ดที่เป็นแผงวงจรใหญ่ๆ เพราะว่าเราใช้งานมันมากเกินมันจะพองได้เนาะ เมมบอร์ดมันจะไปก่อนฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์นี่มันจะไปลำดับสอง เพราะว่าเราทำการจัดเก็บข้อมูล แล้วก็มันก็จะทำการประมวลผลอยู่ตลอดเวลาควบคู่กับแรม แรมมันจะทำให้พังได้ก็ต่อเมื่อเครื่องมันอืดเนาะ เพราะว่าถ้าข้อมูลเราเยอะแรมก็จะทำงานหนัก เราก็ต้องเพิ่มความเร็วของแรมในการเข้ามาในใส่ในเครื่องเคสของเราหรือเครื่อง ซี พี ยู เครื่องเคสของเราเนี่ยให้มันทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งสองตัวเนี่ยมันจะทำงานร่วมกัน หากตัวใดตัวหนึ่งเสียเนี่ยมันก็ไม่สามารถเปิดได้อย่างแน่นอนเลย บางทีมันจะขึ้นหน้าจอสีฟ้าเนาะ อ่า ติดไวรัสบ้างล่ะ อ่า การ์ดจอเสียบ้างล่ะ เมมเสียบ้างล่ะ แรมเสียบ้างล่ะ ฮาร์ดดิสก์น็อกบ้างล่ะ ใช้งานอยู่ฮาร์ดดิสก์ร้องฮูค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 ูอันนี้ก็มีนะ เพราะว่ามันอยู่ที่การใช้งาน ซึ่งอายุการใช้งานของเครื่องอะไหล่คอมพิวเตอร์เนี่ย มันก็มีจำกัดของมันนะคะ อ่า ต่อไปนะ มาฟังกันต่อ ในเรื่องของอะไรต่อ ในเรื่องของการแสดงผลข้อมูลออกมาในรูปแบบไหนบ้าง หนึ่ง ออกมาในรูปแบบของการนำเสนอข้อมูลบ้างล่ะ ในรูปแบบของภาพ เสียงบ้างผ่านทางลำโพง เหมือนครูยานี้ออกมาในรูปแบบของทั้งภาพและเสียงเนาะที่หนูเห็นผ่านทางมือถือบ้าง ผ่านทางจอคอมพิวเตอร์บ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ว่าพวกลูกใช้อะไรอยู่ในปัจจุบันนะคะ ในขณะที่ครูยาสอนอยู่ตอนนี้นั่นเอง ก็คือการแสดงผลผ่านทางหน้าจอของคอมพิวเตอร์ อาศัยสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออกมาในรูปแบบของกระดาษ paper เนาะ หรือว่าในรูปแบบของกระดาษที่เราปริ้นออกมา เป็นกราฟบ้าง เป็นแผนภูมิแท่งบ้าง แผนภูมิเส้นบ้าง รูปภาพ เสียง เพลง อะไรพวกนี้ก็จะเป็นการแสดงผลออกมาทั้งนั้นนะคะ หรือว่าในรูปแบบของ เขาเรียกอะไรอะ การคิดคำนวณออกมาแล้ว ในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์ต่างๆ ก็อยู่ในรูปแบบของการแสดงผลค่ะ อันนี้ใครไม่เข้าใจหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์บ้างคะ ซึ่งมีหน่วยรับข้อมูลประมวลผลแล้วก็ output ก็คือ input process แล้วก็ output นั่นเอง อันนี้ใครยังไม่เข้าใจเบื้องต้นบ้างคะ ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์มี สาม แบบก่อนนะ ยังไม่เกี่ยวกับ feedback ทีนะ ระบบหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์มี สาม แบบนะคะ อ่า มี input คือการนำเข้าข้อมูล process คือการประมวลผลข้อมูล แล้วก็ output คือการนำออกของข้อมูลนั่นเอง อันนี้ใครไม่เข้าใจบ้างคะ ใครไม่เข้าใจบ้างเอ่ย ให้เวลาคิด เข้าใจหรือไม่เข้าใจ เข้าใจหรือไม่เข้าใจ อืม เข้าใจ ส่งเสียงมาได้นะ ครูยาฉีดยาแล้วนะลูกนะ เจ็บเลย
เข้าใจครับ
เออ หนึ่งคนมาแล้วเข้าใจ ที่เหลือ ที่เหลือก็เป็นกา
ใช่
อ่า พี่บอลบอกเข้าใจครับ โอเค ต่อนะคะ มาส่วนที่สองมาดูกันค่ะ ในรูปแบบขององค์ประกอบการสื่อสารข้อมูลบ้างว่าเทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยโดยเฉพาะองค์ประกอบการสื่อสารเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด ห้า อย่างเนาะ เอ หนึ่ง การนำเข้าข้อมูลเหมือนระบบของคอมพิวเตอร์เลยต้องมี input เข้ามานำเข้าข้อมูล แต่ข้อมูลในสารสนเทศเนี่ยต้องผ่านการประมวลผลละ ไม่ใช่เป็นแค่ข้อมูลดิบ ใครจะเอาอะไรมาใส่ก็ได้ไม่ใช่ละ แต่ได้รับการตรวจสอบมาละ ได้รับการยินยอมมาละ ได้รับเขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ผ่านการอ้างอิงหรือว่าตรวจสอบข้อมูลนั้นมาแล้วว่าเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้เนาะ อันที่สองในรูปแบบของการส่งสาร เมื่อเราได้รับข่าวสารมาอย่างถูกต้อง เราก็ส่งสารไป อย่างเช่นครูยาบอกว่าวันนี้ให้ทำการทดลองเกี่ยวกับ การหักเหของแสง ให้ลูกกลับบ้านไปให้ลูกกลับไปทำที่บ้านเนาะ โดยการนำเอาน้ำมันกับน้ำมาใส่ในแก้ว แล้วก็รอให้มันแยกชั้น และนำดินสอหรือปากกามาใส่ใช่ไหม แต่ถ้าสื่อสารข่าวสารผิด อย่างเช่นครูยาบอกบอลเนาะ แล้วบอลไปบอกเพื่อนอีกคนนึงว่าครูยาบอกว่าให้เอาน้ำผสมสีพร้อมกับทราย แล้วก็มาใส่ ความผิดเพี้ยนมันก็จะเกิดขึ้นทันทีเลย เพราะว่าสื่อกลางก็คือคนที่สามเนี่ย สื่อกลางเนี่ยสื่อสารผิดข้อมูลทุกอย่างก็เลยผิดไป ทำให้ผู้รับสารก็คืออีกคนนึงที่จะต้องได้รับข่าวสารจากครูยาเนี่ยทำข้อมูลมาผิดพลาด จึงทำให้เกิดผลก็คือไม่ได้ตรงตามที่คุณครูกำหนดนั่นเอง ซึ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ในการสื่อสารทั้งนั้น หากมีข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน ศึกษาได้ดี โอนถ่ายข้อมูลได้ดี บอกต่อได้ดี ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้อย่างดี แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาก็จะกลายเป็นโปรโตคอลที่ถูกต้องนั่นเอง อ่า ต่อไปมาดูกันต่อค่ะ เรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศเนาะ เรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีบ้างมีอะไรบ้าง เหมือนคุณย้อนกลับไปสมัยอดีตก่อน แต่ดึกดำบรรพ์เนาะ สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีรถหรอก ไม่มีอีเมลหรอก ไม่มีจดหมายหรอก ไม่มีอะไรเลย มีแค่ปากต่อปากกับหู อ่า พูดกับปากต่อปากเหมือนพระราชา สั่งให้ สั่งให้ ธนูควาย อ่า สั่งให้ธนูควาย เกี่ยวอะไรกันเนี่ย สั่งให้ธนูควายออกรบเนาะ โดยธนูควายเนี่ยก็อยู่ที่กรุงศรีอยุธยา แต่กษัตริย์เนี่ยอยู่ที่นครอย่างนี้เนาะ อยู่ในเมืองนคร อ่ะ เป็นต้น ก็ให้ม้าเร็วเนี่ยขี่ม้าไปบอก โดยการส่งสารว่าธนูควาย กษัตริย์เนี่ยอยากให้เจ้าไปออกรบนะ อ่า เป็นการบอกต่อ แล้วก็เริ่มพัฒนามาในรูปแบบของจดหมายละ เริ่มมีการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรสมัยพ่อขุนรามคำแหงเริ่มแล้วเนาะ เริ่มมีการเขียนอักษร ก็เริ่มมีการเขียนจดหมายเกิดขึ้น โดยใช้น้ำหมึกเข้ามาในการเขียน แล้วก็ส่งต่อส่งต่อ ต่อมาได้พัฒนามาในรูปแบบของนกบ้างล่ะ นกมาละ บินข้ามฝั่งไปบอกโดยการฝึกเนาะ เป็นนกพิราบคาบจดหมายไปบอกเนาะ อีกาคาบข่าวไปบอกนี่ แต่ว่าอันนี้นกพิราบคาบข่าวไปบอกนั่นเอง อ่า แล้วก็ได้พัฒนามาในรูปแบบของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ โทรเลขเนาะ ตุ๊ด ๆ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  มันจะมีรหัสนะคะ ถ้าใครเรียนเนี่ย เดี๋ยวครูยาค่อยเอาคลิปวิดีโอเกี่ยวกับโทรเลขให้ดูเนาะ ว่ามันจะมีรหัสมอร์ส เขาเรียกว่ารหัสมอร์สในการส่งสัญญาณ ตุ๊ด ๆ ๆ ๆ อันนี้เป็นกอไก่ ตุ๊ด ๆ ๆ ๆ อันนี้เป็นขอไข่ ขอขวด ไปถึงฮอนกฮูกเลย ซึ่งในการส่งสารข้อมูลในสา อา ในโทรเลขเนี่ยต้องส่งจำกัด เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีราคาแพงมาก อันนี้ครูยายังทันอยู่นะ สมัยตอนครูยาเด็กๆ พ่อครูยาส่งโทรเลขให้กับพี่สาวเนาะ ตอนนั้นพี่สาวอยู่ต่างจังหวัดเนาะ เพราะว่าจะบวชเป็นซิสเตอร์ ตอนนั้นก็ไม่มีอะไร ก็ใช้โทรเลขในการบอกข่าวสารด่วนเนาะ เรื่องด่วน ก็ติดต่อกันทางนั้น แล้วก็เริ่มมาละในรูปแบบของโทรศัพท์
ครูครับผมขอกลับบ้านก่อนนะครับ
ได้ครับ ในรูปแบบของโทรศัพท์เข้ามาละ อ่า ในรูปแบบของโทรศัพท์ โดยเป็นโทรศัพท์บ้าน ยังไม่เป็นโทรศัพท์ไร้สายนะ ยังเป็นโทรศัพท์บ้านที่มีสายระโยงระยางนั่นแหละ โดยการเสียบช่องข้อมูลข่าวสารเสียบตู้นู้นออกตู้นี้ส่งสัญญาณตู้นู้นตู้นี้ โดยผ่านสื่อการของโทรคมนาคม หรือว่าเจ้าหน้าที่องค์การโทรศัพท์ในการสลับสายเหมือนคุยา อยากจะคุยกับพ่อสมมติคุยาอยู่ อยู่กรุงเทพ พ่อคุยาอยู่เบตงเนาะ คุยาจะโทรหาพ่อคุยาก็ต้องอาศัยเจ้าหน้าที่องค์การโทรศัพท์ในสมัยก่อน ช่วยติดต่อคุยกับพ่อที่อยู่เบตงให้หน่อย โดยบอกรหัสเนาะว่า ศูนย์เจ็ดสาม อ่า รหัสเบตง ศูนย์เจ็ดสาม อ่า แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์บ้าน เจ้าหน้าที่เขาทำการติดต่อโดยเสียบช่องสัญญาณของคุยารูนึงนี่ปุ๊บ ไปหาพ่อของคุยาอีกรูนึง แล้วก็สามารถคุยได้ อ่า สมัยก่อน แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆมาในรูปแบบของโทรศัพท์ไร้สายละ แต่ยังเป็นจอขาวดำขนาดใหญ่ยักษ์มหึมา ที่มีเสาออกมาเนาะ ใหญ่ยักษ์ อืม เหมือนกับ โอ้โห แล้วก็หนักมาก นี่คุยายังทัน คุยาเห็นนะ แบบใหญ่แล้วก็หนักมากเลย มีแต่แค่กดปุ่มเห็นเบอร์โทร แต่ยังไม่สามารถที่จะทำ Melody Call แต่งเพลงได้ยังยัง ก็จะเป็นในรูปแบบของจอใหญ่นี้แหละ ใหญ่ๆ แล้วก็พัฒนามาในจอขาวดำที่สามารถส่งเมสเสจได้ เริ่มส่งเมสเสจได้ แล้วก็พัฒนามาในรูปแบบของจอสี สามารถถ่ายรูปได้ แต่ยังใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ แล้วก็พัฒนามาอีก ในยุคอีกยุคหนึ่งในรูปแบบของอินเทอร์เน็ตเริ่มเข้ามา สามารถใช้กล้องหน้าได้ แต่ยังไม่สามารถวิดีโอคอลหากันได้ แต่สามารถที่จะโทรคุยไลน์กันได้ ผ่านทาง Messenger ได้ ผ่านทางไลน์ได้ แล้วก็ต่อมาเริ่มมีวัฒนาการมาในรูปแบบของโลกโซเชียล จนกลายเป็นปัจจุบันที่เราใช้ในรูปแบบของมือถือไร้สาย แล้วก็ไร้ขอบเขตนั่นเอง อ่า อันนี้ใครยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการของระบบเทคโนโลยีการสื่อสารบ้างคะ จากอดีตมาถึงปัจจุบัน บอกเสียงก็ได้นะ ไม่ต้องบอก อ่า ส่งเสียงมาได้ คุยาจะได้รู้ว่าหนูยังหายใจอยู่ อา พี่บอลบอกเข้าใจครับ อืม ต่อนะจ๊ะ ต่ออันดับสุดท้ายก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับสายแลนหน้าสุดท้ายของวันนี้ หน้าสุดท้ายเลยนะ อา ทิศทางของการสื่อสาร เดี๋ยวข้ามหน้าเราจะมาลงลึกกันว่า ไอ้สามทิศทางเนี้ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวครูยาพูดให้เกริ่นๆคร่าวๆนิดนึงให้เข้าใจก่อนนะว่าการสื่อสารแบบทิศทางเดียว กึ่งทิศทาง แล้วก็สองทิศทางที่ครูยาเคยเล่าให้ฟังในครั้งก่อนเนี่ย มันเป็นอย่างไร วันนี้เรามาลงลึกกันค่ะ อา แบบทิศทางเดียวคือการดูการฟังอย่างเดียว โดยที่เราไม่สามารถโต้ตอบได้ เหมือนกับตอนนี้ที่ครูยาสอนมสองเนี่ย ครูยาก็พูด พูด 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 ครูยาถามนักเรียนปุ๊บ นักเรียนก็เงียบกันปั๊บ พอครูยาเช็คชื่อปุ๊บ นักเรียนก็มาครับ มาค่ะ เออ มาครับ มาค่ะ โอ้ เต้นโยกโยกโยก คุณครูครับ มาครับ คุณครูคะ มาค่ะ แหม แต่ตอนนี้ครูยาเหมือนกับพูดอยู่คนเดียวทิศทางเดียวนะคะ ถ้าไม่มีเสียงพี่บอลออกมาโดยทางหน้าจอว่า โอเคครับ เข้าใจครับ อ่า ครูยาก็คิดว่าครูยาพูดอยู่คนเดียวนะคะ โลกนี้มีแค่ครูยาคนเดียว อ่า เอาสิ ครูยาเริ่มมงไม่อง องไม่ลง มงไม่สวยแล้วค่ะ อ่า พี่บอลหัวเราะ อ่า อ่ะ มาแบบทิศทางเดียวคือการดูและฟังอย่างเดียว เช่น เราดูทีวี อุ๊ย วันนี้อีลำนำนี่ หืม มันน่ามากเลยนะ อุ๊ย ขอโทษทีเถอะ ถ้าฉันเป็นนะ นางเอกฉันคงจะจับมันลงคูน้ำมันแล้วแหละ ฉันคงไม่ปล่อยให้มัน อุ๊ย มาทำร้ายแม่ฉันแบบนี้หรอก อีลำนำ แหม เนี่ย เป็นการโต้ตอบที่เราถามหน่อยว่าลำนำได้ยินไหมคะว่าลูกพูดอะไร อ่า พระเอกรู้เรื่องไหมว่าหนูพูดอะไร เออ แน่นอนไม่รู้เรื่องหรอก เหมือนกับสถานีวิทยุกระจายเสียง ขณะนี้ฝนตกกรุณาขนของขนอะไรทุกอย่างขึ้นชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นห้าเลย เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปนี้จะเป็นการพายุเข้า อ่า ลูกไปตอบมาได้ไหมว่า อ้าว เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ แล้วฝนมันจะตกกี่โมงอ่ะ กี่เวลา มันจะมาเท่าไหร่ มันจะหนักแค่ไหน เจ้าหน้าที่องค์การวิทยุทราบไหมคะเด็กๆคะ เออ ไม่ทราบ เขาไม่ได้ยินเราหรอกลูก เพราะมันเป็นการโต้ตอบแค่ทิศทางเดียวเนาะ เราไม่สามารถโต้ตอบกับเขาได้นั่นเอง อันนี้เข้าใจตรงกันนะคะว่าการติดต่อสื่อสารทางทิศเดียวคือเขาพูดของเขาไปอย่างเดียวเหมือนโฆษณาก็โฆษณาไป ฟังก็ฟังไป เพลงก็เปิดเพลงไป หนูก็จะร้องเพลงกับเขา แต่หนูก็ไม่ได้ไปอยู่ในมิวสิกวิดีโอกับเขาหรอกเนาะ หนูร้องเพลงไปเสียงหนูก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในเพลงของเขา เพราะว่าต่างคนต่างอยู่นั่นเองเขาเรียกว่าทิศทางเดียว ต่อไปแบบกึ่งสองทิศทางบ้างล่ะ ดูเหมือนกับตัวนี้เนาะ วอเขาใช้วอใช่ไหม วอวหนึ่งสองสามสี่ขณะนี้เกิดเหตุที่นี่ที่นี่กรุณาส่งรถมาด่วน วอวรับทราบ รับทราบเปรียบ อา มันก็จะเป็นการแบบกึ่งทิศทาง อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้ในปัจจุบันก็คือรูปแบบของ ไลน์ ไลน์ ติ๊งต๊อง ติ๊งต๊อง อ่า ไลน์ นั่นเอง จะเป็นในรูปแบบของกึ่งเนาะ แบบกึ่งนั่นเอง คือสามารถโต้ตอบได้ แต่ยังไม่สามารถโต้ตอบได้ทันที ก็คือครูยาส่งข้อความไปหาหนูเนาะ หนูก็ส่งข้อความมาหาครูยา มันก็โต้ตอบไปมาได้ แต่เรายังไม่สามารถที่จะโต้ตอบได้ในทันทีในแต่ก่อนเนาะ ก็จะต้องฝากข้อความเหมือนฝากข้อความเสียง
ครับสวัสดีครับ
จ๋า มาแล้ว ฝากข้อความเสียงหลังสัญญาณบ้าง อุ๊ย น้องปิงปอง อา ฝากข้อความเสียงหลังสัญญาณบ้างเนาะ หรือว่าฝากทาง เมสเซจ อาจจะในรูปแบบของใช้การใช้อีเมล อ่า ใช้อีเมล กว่าครูยาจะรอลูกส่งการบ้านเนี่ย ครูยาสั่งลูกการบ้านใช่ไหม ครูยาก็รอไปเถอะลูก รอจนรากงอกไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ตัดรากแล้วตัดรากอีก หนูก็ยังไม่ส่งงานครูยาสักที ฮั่น เปิดเพลงรอ เปิดเพลงรอแล้วรออีก รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เมื่อไรจะส่งการบ้าน อา ทำอะไรอะ มาจ้องมองครูยาสายมงเหรอ อา อา รอตั้งนานทำไมไม่ส่ง ก็เหมือนกับการสื่อสารกึ่งเนาะ อา ต่อไปในรูปแบบของอะไรล่ะ อันสุดท้าย ในรูปแบบของ สอง ทิศทางบ้างล่ะ สอง ทิศทาง เช่น คุยโทรศัพท์เรียนออนไลน์เนาะ แต่ยกเว้นคลาส ม.สอง นี่แหละ คงไม่ใช่ สอง ทิศทางหรอก คงจะเป็นทิศทางเดียว อย่างที่ครูยา ว ว่าเนาะ ครูยาพูดพร่ำไปอยู่คนเดียวจ้ะ แต่ลูกไม่ตอบ แต่ถ้า สอง ทิศทางเนี่ยสามารถโต้ตอบกันได้เหมือนเราคุยโทรศัพท์ ฮัลโหล วันนี้ครูยาสวยจังเลยพี่บอล ขอบใจนะพี่บอลที่ชมครูยา อะไรแบบนี้ เออ สอง ทิศทาง อะ หรือว่าคุยผ่านทาง Messenger เปิดกล้องวิดีโอคอล อุ๊ย วันนี้ฉันใส่เสื้อสวยไหมอะเธอ ปากฉันแดงไหม ปากไม่แดงไม่มีแรงสอนนะเธอ เออ อะไรแบบนี้เนาะ หัวเราะให้กับตัวเองหน่อย อา เป็นต้นนะคะ นี่คือการติดต่อสื่อสารทั้ง สาม แบบ แบบ หนึ่ง ทิศทาง กึ่ง แล้วก็แบบ สอง ทิศทาง อันนี้ใครยังไม่เข้าใจบ้างคะเด็กๆ เปิดไมค์สิพี่บอล อย่าทำแต่ปาก
ครับ
เข้าใจไหมคะ
อ๋อครับเข้าใจครับเข้าใจครับ
อา เข้าใจใช่ไหมถ้า
เข้าใจครับผมเข้าใจ
อืม เข้าใจ ๆ อันนี้มาเหมือนไล่ครูยา พอรู้ว่าครูยาจะจบปุ๊บใช่ไหม ก็เริ่มจะมีปฏิกิริยาในการโต้ตอบ ตกลงนี่มาเรียนกับครูยามีความสุข หรือว่าอยากจะไล่ครูยาออกจากห้องก็ไม่รู้เนี่ย หมดแรงกับพี่ ม.สอง บ่เฮ้ย น้ำตาไหลพราก ๆ ตบมือให้ตัวเองเป็นกำลังใจดีกว่า อา วันนี้หมดเวลาแล้ว ไปไหนก็ไปเถอะลูก เออ นักเรียนทำความเคารพ บอกเองเออเอง สวัสดีค่ะคุณครูยา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เห็นไหม พอออก
ครูครับผมมาแล้วครับ
พอออกห้องปุ๊บทุกคนก็มีปฏิกิริยาปั๊บ
ครูครับผมมาแล้ว
พอครูยาสอนปุ๊บทุกคนก็ปิดไมค์ปั๊บ พึบพึบพึบแหม น้ำตาไหลดีไหมเนี่ย อุ้ยลืมหยุดอัดก่อน บนเด็ก